สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ ปัจจัยทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำประจำวันที่ สาม กันยายน หกสี่ อัปเดตราคาทองมารับชมรับฟังครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มทองคำ และปัจจัยราคาทองคำกันนะครับ ราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบ หลังราคาดีดขึ้นเหนือที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ แต่ยังไปไม่ได้ไกลนัก และราคายังเคลื่อนไหวในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เหรียญโดยประมาณ สำหรับตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐแย่ลงกว่าที่คาดเล็กน้อย โดยภาพรวมบ่งชี้ถึงข้อมูลเศรษฐกิจที่แย่กว่าที่คาดอยู่ เนื่องจากนักลงทุนรอข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐในวันศุกร์นี้ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญต่อแผนการปรับลดวงเงิน คิว อี ของธนาคารกลางสหรัฐแม้ว่ารายงานการจ้างงานภาคเอกชนของ เอ ดี พี จะน้อยลงกว่าที่คาดไว้ในเดือนสิงหาคม แต่ตลาดแรงงานยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การจ้างงานที่ชะลอตัวในเดือนสิงหาคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้า ในขณะที่สหรัฐอเมริกาได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดสที่ สาม ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือโมเดอร์นา ทำให้ประชาชนแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน ในส่วนของดอลลาร์ค่อนข้างเคลื่อนไหวในกรอบ ราคาทองคำเคลื่อนไหว sideway ในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ จึงคาดว่ายังจะเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway ในกรอบรอข่าวสำคัญนะครับ ในส่วนของทองคำในประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็ได้รับอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่า จึงเห็นทองคำในประเทศไทยปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ราคาทองเช้านี้ก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสาม บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทครับ ค่าเงินดอลลาร์ที่ เก้าสิบสองจุดสี่เก้า จุด ส่วนค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสองบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันจุดยี่สิบหก ตัน นักวิเคราะห์จาก โอ เอ เอ็น ดี เอ กล่าวว่า ราคาทองคำดูจะเคลื่อนไหวแบบผสมพลัง รอข้อมูลตลาดแรงงานในศุกร์นี้ ซึ่งข้อมูลออกมาแกร่ง มีโอกาสหนุนดอลลาร์และกดดันราคาทองคำได้ นักวิเคราะห์อาวุโสจาก อาร์ เจ โอ Future กล่าวว่าทองคำไม่ได้รับตอบรับการเคลื่อนไหวของดอลลาร์มากนัก เมื่อดอลลาร์อ่อนค่าลงเมื่อวานนี้ และตลาดก็ดูยังเคลื่อนไหวในกรอบ ภาพรวมทองคำยังคงเคลื่อนตัวได้ดีจากแรงหนุนของประธานเฟดสัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้จะมีการส่งสัญญาณทำ Tapering คิว อี ในปีนี้ แต่ก็ยังมีท่าทีต้องระมัดระวังต่อการเริ่มต้นขึ้นดอกเบี้ย ประกอบกับตลาดกำลังรอข้อมูลการจ้างงานสหรัฐอเมริกาในศุกร์นี้ด้วยครับ นักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากรอยเตอร์กล่าวว่าราคาทองคำอาจปรับขึ้นทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพัน พันแปดร้อยยี่สิบหก เหรียญ ซึ่งหากเบรกที่ระดับดังกล่าวไปได้ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญได้ครับ อย่างไรก็ดีทิศทางทองคำช่วงนี้ก็มีหลายปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองค่อนข้างจะผันผวน เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังในการซื้อขายและลงทุนนะครับ แนวโน้มราคาทองคำคาดเคลื่อนไหวในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญต่อออนซ์ โดยราคาทองคำมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่มีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ครับ ท่านผู้ชม ข่าวสารข้อมูลนี้สรุปโดยภาพรวมสรุปมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังโดยสั้นอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมมีข้อเสนอแนะหรือความคิดเห็นอย่างใดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมา รอติดตามช่วงเปิดตลาดครั้งครับ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ